ยินดีทุกๆคนนะครับที่กลับเข้ามาสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยๆกันอีกเช่นเคยอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณี Jalen Green ครับที่เขาได้พูดสิ่งหนึ่งออกมาแล้วให้รู้เลยว่าไอเด็กเนี่ยมันซ่าไม่เบา มันจี๊ดจ๊าดจับใจมาก เพราะว่าเขาเนี่ยได้บอกว่าผมไม่ต้องการที่จะไปอยู่ Detroit หรอกนะ แม้ว่าผมเนี่ยจะได้เป็น draft อันดับหนึ่งก็ตามนะ <laughs> นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทางด้าน Jalen Green พูดมา ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะว่า ทำไมทางด้าน Jalen Green ถึงพูดอย่างนี้ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาพูดด้วยว่าอย่างไรบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจพอสมควรนะในการที่เขาจะพูดอย่างเงี้ยใส่ทางด้านของทีม Detroit Pistons นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ หรือว่าชอบช่องผมเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ รวมถึงช่วยกด sub ถึง 10,000 Subscribe เร็วๆนะ แคมเปญของเราจะได้เริ่มสักทีนะครับ การแจกการ์ด NBA นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาช่วยกันกดเยอะๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า เรื่องที่ Jalen Green พูดออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มาฮะ เรามาเริ่มกันตรงนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าทางด้านของ Cade Cunningham เนี่ยถูกเลือกไปยัง Detroit Pistons ใช่ป่ะเพราะว่าเขาเป็น draft อันดับหนึ่งทีนี้ทางด้านกรีนเนี่ยก็เลยกลายเป็น draft อันดับ 2 แล้วก็ไปอยู่กับทางด้านของ Houston Rockets ทีนี้เรื่องเนี่ยมันเริ่มมีอยู่ว่าทางด้านของกรีนเนี่ยได้ไปบอกคริสเฮนนะครับซึ่งมาจาก Yahoo Sport ว่าผมเนี่ยต้องการจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับใน draft pick แต่ทว่าในเรื่องของ location หรือว่าที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะอยู่ใน Detroit ฮะ โอ้โห คำนี้สำหรับผมถ้าผมเป็นคนเมือง Detroit ผมก็จะโกรธอยู่เหมือนกันนะ ทุกคนนึกภาพออกว่า ถ้าสมมุติแบบ คนจากอีกจังหวัดหนึ่งมาบอกผมว่า <laughs> ฉันอะเป็น draft อันดับ 2 ก็ตามนะ แต่ถ้าฉันได้เป็น draft อันดับ 1 ฉันก็คงไม่อยากไปหรอก เพราะว่าตรงนั้นอะมันคือเมืองนนทบุรี เฮ้ย ไอเรากันที่เป็นเมืองคนนนท์อะแม่งก็เจ็บปวดนึกภาพออกปะ <laughs> ทีนี้มันเหมือนแบบอารมณ์การสร้าง rivalry เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว ทีนี้เขาเนี่ยทางด้าน Jalen Green เนี่ยก็ได้บอกเพิ่มเติมครับว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน comfortable หรือว่ารู้สึกสบายใจมากกว่าเลยครับ ที่อยู่กับทางด้านฮิวสตันเพราะรู้สึกว่า environment หรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆในเมืองเนี่ยมันเหมือนบ้านเลย มันรู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน ไม่เหมือน Detroit ฮะ เพราะเขาเปรียบเทียบ Detroit เหมือนอะไรรู้ป่ะ ทางด้านของ Jalen Green เปรียบเทียบ Detroit ว่าโหตอนผมแบบไป Detroit นะ ผมรู้สึกว่าผมกำลังอยู่ใน bubble อะนั่นก็คือตอนที่แกไปแข่ง G League ถูกป่ะ ก็คือตอนอยู่ใน bubble คือมันแออัดแบบพอไปทางด้านของยิมเสร็จ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องกลับบ้านไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่ทางด้าน Jalen Green พูดมานะ ทีนี้ทางด้าน Jalen Green ยังไม่ได้บอกแค่นั้นเว้ยคือเรื่องมันสนุกมาก เพราะทางด้าน Jalen Green เนี่ยนะครับบอกว่าผมอะคงไม่ได้คิดที่จะไปเดินไหนเลยครับใน Detroit ถ้าผมไปอยู่ที่เมืองนั้น เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดที่น่าสนใจเลย แล้วก็ถ้าผมไปยิมใช่ไหมสุดท้ายแล้วผมก็ต้องกลับมาที่อพาร์ตเมนต์มันไม่มีอะไรที่น่าสนใจจริงๆ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยสักนิดหนึ่งนะ <laughs> ก็คือ เฮ้ย แล้วไอ้ Jalen Green เนี่ย มึงเคยไปอยู่ Detroit เหรอวะ ใช่ครับเขาเคยไปเยือนพูดประมาณนี้กัน เพราะว่าตอนก่อนที่จะเกิดการ draft ขึ้นใช่ป่ะเขาก็ได้ไป work out หรือว่าได้ไป work out ร่วมกับทีมต่างๆอ่ะเพื่อที่จะดูฟอร์มว่า เฮ้ย ไอเด็กคนนี้เหมาะกับทีมเราหรือเปล่า แล้วใช่ครับ นอกจาก Houston Rockets ที่เลือกเขามาแล้วเนี่ย แกก็ยังไปเคย work out กับ Detroit ด้วย ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะที่ทางด้าน Jalen Green เนี่ยจะบอกว่า เอ้ย ผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หลายๆคนครับก็คิดว่าจริงๆ เขาไม่ได้เกลียดเมือง Detroit เลยครับ เขาไม่ได้เกลียดเมือง Detroit เลย แต่ว่าเขาอาจจะ ทำการตอกกลับทางด้านของ Detroit Pistons เฉยๆว่า เฮ้ย คุณจำไว้นะว่าคุณอ่ะไม่เลือกผมเป็นอันดับหนึ่ง แล้วผมจะแสดงให้ดูว่าทำไมผมควรจะเป็นอันดับหนึ่ง และทำไมผมควรจะอยู่เหนือทางด้าน Cade Cunningham เนี่ยแหละครับ อันนี้คือผมว่ามันคือจิตใจของ Jalen Green จริงๆ ซึ่งเรื่องที่หลายๆ คนหรือว่าหลายๆ สื่อมั่นใจเนี่ยครับ เพราะว่าก่อนที่จะมีการ draft เกิดขึ้นเว้ยทางด้าน Jalen Green เนี่ยก็คือเคยให้สัมภาษณ์กับ Tyler Artice นะของ GQ Sport แล้วเขาบอกว่า number one pick เนี่ยหรือ draft อันดับหนึ่งผมคาดหวังว่ามันจะเป็น dream come true มาก ๆ หรือว่ามันจะเป็นความฝันที่เป็นจริงอะถ้าผมได้ draft อันดับหนึ่งแล้วเขายังทิ้งประโยคเด็ดอีกประโยคหนึ่งไว้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ I want to live in Detroit หรือว่าผมต้องการที่จะใช้ชีวิต หรือว่าผมต้องการที่จะอยู่ในเมือง Detroit ทีนี้หลาย ๆ คนเริ่มจับจุดได้ยังครับว่า อ๋อ สุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือทางด้าน Jalen Green อ่ะเขาก็อยากได้อันดับหนึ่งในการ draft นึกภาพออกปะทีนี้ก็เหมือนอารมณ์ว่า โอเคแหละ ทางด้าน Detroit pass him ไปหรือว่าก็คือข้ามเขาไปอ่ะแล้วเป็นเรื่องทางด้าน Cade Cunningham มาแทน ทั้งที่เขาเคยให้สัมภาษณ์แล้วนะ ตั้งแต่ก่อนวัน draft ว่า เฮ้ยเขาเนี่ยต้องการจะอยู่กับ Detroit เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนการตอกกลับเนี่ยแหละครับว่าเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูนะครับว่าฮิวสตันเนี่ยเป็นเมืองที่วิเศษแค่ไหน และผมเนี่ยดีกว่าทางด้านของ Cade Cunningham แค่ไหนเนี่ยแหละครับคือเจ้าจอมแสบเลยครับทางด้าน Jalen Green นอกจากฝีมือจะจัดจ้านมากๆนะการกด 20 กว่าแต้มการยิง 3 แต้มที่โคตรจะแม่นนะครับ แล้วก็สามารถพา Houston Rockets เนี่ยโชว์ฟอร์มดีใน Summer League ไปได้ แกก็ยังมีฝีปากที่กล้ามากๆเช่นกันครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะของเด็กรุ่นห้าวเอางี้ดีกว่าผมขอตั้งชื่อ draft นี้ว่า draft รุ่นห้าวแล้วกัน เพราะว่ามันห้าวกันมากๆหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จริง ๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ รวมถึงช่วยกดไลค์ถึง 10,000 sub เร็ว ๆ ด้วยนะครับเอ้ยกดไลค์ถึง 10,000 sub กด sub ให้ถึง 10,000 sub เร็ว ๆ นะครับ แล้วจะได้มาทำแคมเปญกัน ก็วันนี้ทางด้านของแอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ